สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระติกตอบกลับแล้ว หลังโดนแฉไม่กล้าออกจากบ้าน กระติกเปิดใจหมดเปลือก หลังโดนถามไม่กล้าออกจากบ้าน วันนี้ สี่ เมษายน หกห้า ภายหลังพนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี ได้แจ้งข้อหานางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติก ในข้อหาให้การเท็จตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ล่าสุดกระติกได้เดินทางมาที่โรงพักนนทบุรี เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าว แต่ที่สร้างความประหลาดใจแก่นักข่าว และโลกโซเชียลคือ นายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทม ได้ปรากฏตัว ได้เป็นคนพากระติกพร้อมทนายเข้าให้ปากคำ โดยนักข่าวพยายามถามนายศิระถึงที่มาที่ไป โดยได้คำตอบกลับมาเพียงสั้นๆว่า ขอพบพนักงานสอบสวนก่อน และจะให้สัมภาษณ์อีกครั้ง ในส่วนของกระติกไม่มีการตอบคำถามใดๆ ส่วนนายนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ และนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติก เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี ตามหมายเรียกในวันนี้แล้วนั้น เบื้องต้นกระติกให้การยอมรับสารภาพว่า ได้ให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริง แต่ไม่ขอบอกรายละเอียด เพราะเป็นเรื่องในสำนวนทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว เจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไป ส่วนจ๊อบเป็นการเดินทางเข้ามารายงานตัวตามหมายเรียก ซึ่งเป็นข้อหาไม่ร้ายแรง จึงไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวในวันนี้ เพียงแต่รับทราบข้อกล่าวหา และต้องเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน ตามเวลาที่นัดหมาย ล่าสุดกระติกเปิดใจครั้งแรกหลังรับสารภาพ โดยกระติกเปิดใจครั้งแรกหลังรับสารภาพให้การเท็จคดีแตงโม ยืนยันว่าไม่เป็นจริงที่หาว่าตนเองให้การกลับไปกลับมากระติก ย้ำยังใช้ชีวิตได้ปกติไปส่งลูกปกติ แต่ยอมรับว่าเครียดเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ส่วนข่าวที่ออกมาว่าไม่กล้าออกจากบ้านนั้นไม่จริง ตนไม่กลัวไม่มีใครมาข่มขู่ใดๆทั้งสิ้น เรื่องปัสสาวะท้ายเรือ กระติกยันไม่เห็นและไม่ได้พูดแต่แรกด้วย เป็นทางแซนบอกมา กระติกไม่เคยให้การว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ ด้านศิระเจนจาคะที่มาในนามตัวแทนของกระติก ได้เปิดใจแถลงข่าว หลังกระติกยอมรับสารภาพให้การเท็จ ยืนยันว่าวันนี้กระติกสารภาพแบบหมดเปลือก วันนี้กระติกพูดหมดแล้ว ขอให้คนที่เหลือสี่คนบนเรือ ยอมพูดความจริง อย่ามัวแต่เชื่อทนาย เตือนอีกสี่คนบนเรือ ถ้าเห็นแก่แตงโมนิดา ขอให้พูดความจริง ตอนนี้ยังไม่สายมาพูดความจริง สารภาพกับพนักงานสอบสวน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ